สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MINDAR NAMEK กันอีกแล้วนะคะ สำหรับใครที่หลงเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ดีด้วยนะคะ เพื่อเป็นค่าผ่านทางหรือว่าเป็นกำลังใจให้ดีด้วยนะ เอาล่ะวันนี้เอริก้าก็จะมาสอนวิธีการปิด AP กันก็คือ ขั้นแรกนะคะ เราเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นแรกให้เรากดไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า imvunext นะคะ เมื่อเราเข้าใน imvunext แล้วเราก็กดเข้าล็อกอินบัญชีของเราเองนะคะ เนี่ยเมื่อเราเข้ามาตรงนี้นะคะ มันก็ จะมาเข้าหน้าบัญชีของเราหรือว่าเข้า imvu ของเรา เรากดไปที่ 3 ขีดข้างบนนะคะ เห็นไหมทุกคน 3 ขีดข้างบนใช่ แล้วเราก็เลื่อนลงนะคะ เลื่อนลงแล้วก็ไปคลิกคำว่า imvu Classic Website เมื่อเรา มาหน้านี้แล้ว ให้เราไปสังเกตอยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวนี้จะซูมให้ดูนะคะ โอเค บังอีกแล้ว มีการแจ้งเตือนบังเยอะมากเลย มันก็น่าหงุดหงิดเหมือนกันนะคะ เอาล่ะ เราจะซูมดูใหม่นะคะทุกคน ก็อันนี้ก็จะซูมดูตรงนี้นะคะ มันจะมีคำว่าบัญชีนะคะ หรือว่า Account ให้เราสังเกตแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ คลิกตาม AD เลย คลิกไปที่บัญชีคำว่าบัญชีนะคะ จากนั้นให้ทุกคนเลื่อนลงนะคะ เลื่อนลงนะคะนะคะนะคะ <laughs> นะคะ เยอะมาก และให้ทุกคนสังเกตตรงนี้นะคะ จะมีคำว่า AP นะ มันจะมี AP แหวน VIP นะ และให้ทุกคนเอาเครื่องหมายติ๊กออก เอาเครื่องหมายติ๊กออกนะคะ ที่เราไม่อยากให้แสดงบน อะไรนะ บนหน้าโปรไฟล์ของเราอยู่ในแอป imvu นะคะ อยู่ในเกมนะคะ แล้วก็ติ๊กออกนะคะ เราอยากจะติ๊กออกให้หมดก็ได้ หรือว่าตามใจเราเลยนะคะ เมื่อเราติ๊กเอาเครื่องหมาย ที่เราอยากจะไม่โชว์ให้เพื่อนๆดู เราก็ติ๊กออก เอดีก็จะติ๊กเอา AP ออกนะคะ ก็คือ สำหรับการที่เราติ๊กออก เราจะยังเห็น เครื่องหมายที่อยู่หน้าโปรไฟล์ของเราเหมือนเดิม แต่ว่าเพื่อนๆจะไม่เห็นนะ หลังจากที่ทุกคนติ๊กเอาเครื่องหมายออกแล้วให้เรามากดอัปเดต ด้านล่างคำว่า อัปเดตค่ากำหนดให้เรากด คลิกไปเลยนะคะ แล้วมันก็จะอัปเดตให้เรา ถือว่าการปิด AP ของเราก็สำเร็จ ให้เราและ AD ก็จะออกจากหน้า Google นี้ แล้วเราก็จะมาเข้าในแอปเกม imvu ก็ต้องรอก่อนนะคะ เอาล่ะ หลังจากที่เราเข้ามาในหน้าโปรไฟล์นะคะ มาสังเกตที่หน้าโปรไฟล์ก็จะเห็น AP X แล้วก็แหวนแต่งงานของเราเหมือนเดิม แต่ว่าเพื่อนๆจะไม่เห็นนะ เพื่อนๆจะไม่เห็น AP ของเรา เพราะว่า AD เอา AP ออก และ AP ก็จะเข้าอีกบัญชีหนึ่งของ AD ก็จะออกนะคะ แล้วก็ไปเข้าบัญชี ที่แบบเป็น ที่แบบเป็นบัญชีสำรองนะเอาล่ะก็หลังจากที่ AD เข้าบัญชีสำรอง แต่ว่า AD ก็ยังไม่ได้เข้าเราเดี๋ยว AD หมุนก่อนนะคะ หมุนสปินก่อน ก็คือเราต้องเก็บเหรียญก่อนนะคะทุกคน เราต้องเก็บเหรียญ เราต้องพลาดไม่ได้ ทุกๆวันทุกคนจะต้องหมุนเหรียญ เอาล่ะ AD ก็จะมาเข้าที่หน้าโปรไฟล์ เดี๋ยวก็จะไปส่องตัวเองนะคะ ไปส่องบัญชี T5 ลิที่ AD ปิด AP ไว้ T5D และ AD ก็จะมาส่องบัญชีที่ปิด AP ไว้ ก็ให้ทุกคนสังเกตว่า AP ของเราของ AD ก็จะไม่มีนะคะ ก็จะไม่โชว์ให้ทุกคนได้เห็น ก็วิธีการปิด AP ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้ามีประโยชน์หรือว่าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ดีด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงแล้ว ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย